เผยข้อมูล Honor Magic 3 Series ใช้ชิป Snapdragon 888 Plus ใหม่ล่าสุด ให้จอโค้ง 120 Hz คมชัดระดับ 2K+ พร้อมกล้องหลัง 5 ตัว อาจเปิดตัวเร็วๆนี้ เผยข้อมูล Honor Magic 3 Series ใช้ชิป Snapdragon 888 Plus ใหม่ล่าสุด ให้จอโค้ง 120 Hz คมชัดระดับ 2K+ พร้อมกล้องหลัง 5 ตัว อาจเปิดตัวเร็วๆนี้ ล่าสุดได้มีข้อมูลว่าทาง Honor กำลังจะเปิดตัวสมาร์ทโฟนระดับท็อปรุ่นใหม่ อย่าง Honor Magic 3 Series เร็วๆนี้ครับ โดยก่อนหน้านี้ได้พบสมาร์ทโฟน Honor ที่มีรหัสโมเดลว่า ELZ-AN10 หรือ Honor Magic 3 Series ได้ไปปรากฏอยู่บนฐานข้อมูลทดสอบประสิทธิภาพอย่าง Geekbench จึงได้เผยให้เห็นถึงสเปคบางส่วนออกมาครับ โดยสมาร์ทโฟนรุ่นที่ว่านี้มีจุดเด่นด้านการใช้ชิปเซ็ต Snapdragon 888 Plus ตัวใหม่ล่าสุดที่อัปเกรดความเร็วให้สูงขึ้นระดับ 2.955 GHz ให้แรมมาอย่างน้อย 8 กิกบนระบบปฏิบัติการ Android 11 ตั้งแต่แกะกล่องเลยครับ ส่วนสเปคด้านอื่นของ Honor Magic 3 Series ตามรายงานล่าสุดระบุว่าจะมีหน้าจอแสดงผลขอบโค้ง พร้อมค่า refresh rate 90 Hz หรือ 120 Hz พร้อมจอความละเอียดสูงสุด QHD+ และให้กล้องหลังมาทั้งหมด 5 ตัวที่เรียง <coughs> พร้อมจอความละเอียดสูงสุด QHD+ และให้กล้องหลังมาทั้งหมด 5 ตัวที่เรียงกันอยู่ในโมดูลทรงกลม โดยคาดว่าจะมีการเปิดตัวในวันที่ 13 สิงหาคมนี้ พร้อมสมาร์ทโฟนจอพับอย่าง Honor Magic 4 อีกด้วยครับ แต่จะมีราคาที่เท่าไหร่ และจะวางจำหน่ายที่ประเทศไหนบ้าง เราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมทาง IT Fast จะมาบอกกับไอทราบอีกทีครับ ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ
ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ